สวัสดีครับในคลิปนี้ผมพามารับชมกับไขควงกระแทกไซส์ Impact ของทางแบรนด์ EMTOP นะครับจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
อันดับแรกนะครับก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องเคสนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะดีนิดนึง สกรีนโลโก้ EMTOP มานะครับผมแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแผ่นกระดาษบอกสเปคเครื่องนะครับสเปคเครื่องตัวนี้นะครับเป็น170 นิวตันเมตรนะครับเป็น Compact Brushless นะครับก็คือเป็นไซส์กระทัดรัดนะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ 16 โวลต์นะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 2,700 RPM นะครับหัวจับเป็นขนาด 1/4 นะมาดูข้างในเลยครับในนะครับเปิดมาก็จะเป็น แผ่นคู่มือนะครับ ให้อ่านแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีของแถมมานะครับหัวแฉก PH1 แล้วก็แบนนะครับตัวนี้ก็เบอร์ 10 เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 8 นะครับเป็นบล็อกนะครับตัวนี้แล้วก็ในกล่องนี้ให้แบตเตอรี่ 16 โวลต์มาถึง 2 อันขนาด 2 แอมป์นะครับผมอันนี้ผมทดสอบแล้วแบตค่อนข้างที่จะอึดนะครับใช้งานได้นานเลย แล้วก็ เป็นที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จแจ่มๆแบบนี้เลยนะมาชมตัวเครื่องนะครับตัวเป็นประมาณนี้เลยนะครับใส่แบตเข้าไปนะครับ ทรงยาวนิดนึงนะครับสำหรับ ใครที่ไม่ชอบสว่านที่เป็นแบตเป็นฐานแบบนี้ก็เหมาะมากนะครับตัวนี้พกพาง่ายนะครับแล้วก็เกาะใส่กับหัวเข็มขัดหรือว่าใส่ในกระเป๋าคาดเอวนะครับแจ่มเลยนะครับตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนุ่มนะครับนุ่มเลยแล้วก็จับกระชับมือมากนะครับตรงนี้ก็ออกแข็งๆนิดนึงเนื้องานดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ขาวแดงแล้วก็ตัดน้ำเงินสวยค่อนข้างที่จะสวยนะครับมอเตอร์เขาเล็กมากเลยครับเนี่ยครับจะเป็นโซนของมอเตอร์ตรงนี้เป็นหัวเกียร์เลยนะครับน้ำหนักตัวนี้ประมาณสัก5ขีดนะครับผมมีไฟ LED ส่องสว่างตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเลยนะครับเวลาใช้งานนะครับไม่บังไม่ทำให้เกิดเงาแล้วก็สถานะแบตสามารถ กดไปแล้วดูตรงนี้ได้นะครับแต่ข้อเสียตรงนี้เลยต้องบอกเลยว่าไม่มีที่ปรับระดับ ความเร็วนะครับความเร็วต้องปรับที่มือเท่านั้นแต่ว่า ไกของตัวนี้ละเอียดมากนะครับผมจะกดให้ดูนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเบาสุดนะครับ อันนี้แรงเป็นสเต็ปไปเลยนะครับ เห็นไหมครับมันมีหลายระดับมากเลยครับขันออกก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเป็นสกรีนคำว่า EMTOP สวยมากเลยนะผมโคตรประทับใจเลยตอนแรกที่ได้มาเสียทีนะครับหัวตรงนี้ยังไม่ได้เป็นแบบสวมเร็วหรือเป็นแบบ quick release นะครับเราต้องกดตรงนี้แล้วก็ดันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะล็อกแน่นอยู่นะครับดูว่ามันจะแกว่งหรือไม่แกว่งนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าหัว นิ่งมากเลยนะครับเนี่ยครับขนาดกดแบบเร็วๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ไปชมการใช้งานจริงกันครับใครที่ใช้งานชินแล้วจะบอกเลยว่ารุ่นนี้ง่ายไม่ต้องไปปรับนู่นปรับนี่คือกดปุ๊บตามมือได้เลยนะครับดูนะผมทำอย่างเงี้ย เห็นไหมแรกๆอาจจะมีโหมดขันสกรูของที่อื่นไม่ต้องสนใจฮะ คุมไกลครับไกลของเราละเอียดนะครับ แรกๆอาจจะช้าๆก่อนนะครับอันนี้เป็นโหมดเรียนแบบโหมดนะครับให้มันเข้าไปแล้วก็เห็นไหม แจ๋วครับทำเองก็ได้นะไม่ต้องมีโหมด ผมจะยิงให้ดูนะครับ การยิงเหล็กนะครับ สำหรับยิงเหล็ก เห็นไหม ยิงได้ง่ายค่อนข้างที่จะง่าย ดอกคมไม่คมนะ นี่เป็นการเจาะเจดี เห็นไหม เจาะรางนะครับ เห็นไหมครับก็จะเจาะรางก็ เราไปเพื่อชมการเจาะปูน ก็จะเป็นการเจาะ
อันนี้เป็นการยิงแบบที่ผมกดไกช้าๆก่อนนะครับให้ดูว่าการทำงานของ การกระแทกมันเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็จะกดปื๊ดลงไปนะก็ค่อนข้างที่จะยิงได้ smooth นะครับ
สำหรับใครที่สนใจเจ้าไขควงกระแทก
ในการขันออกขันเข้านะครับก็ไม่ได้สู้มือมากนะครับแล้วต่อไปอันนี้ผมกดปื๊ดลงทีเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับจะได้เห็นได้ว่า
M16 ของ EMTOP นะครับก็ซื้อได้ที่
มันลงได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับ
ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนะครับผมหรือว่าเป็นเว็บไซต์ EMTOP Thailand ก็ได้นะครับผม